สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะวันอังคารที่ 30 สิงหาคมแล้วค่ะทุกคนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันสิ้นเดือนกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานมีใครได้เทรดไหมเอ่ยนะคะสำหรับของฟิล์มเองนะคะในสัญญาณใน Telegram นะคะ ก็คือส่งสัญญาณ buy ไปนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยย่อมาไม่ถึงค่ะทุกคนขาดไปอีกแค่ประมาณ 200 จุดแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยก็พุ่งขึ้นนะคะ ตามแผนที่ฟิล์มวางไว้ให้เลย พุ่งจาก demand ที่เราตีกรอบกันไว้ให้ทุกคนนั่นแหละนะคะ ส่วนแผน sell เนี่ยใน supply นะคะที่วางราคาไว้ถ้าเกิดว่าใครจำได้เนาะเรามี supply 2 อันถูกต้องไหมคะ supply อันแรกเนี่ยราคาขึ้นไปแล้วไม่มีสัญญาณกลับตัวค่ะทุกคนเลยไม่ได้ sell นะคะ ส่วน supply ที่2เนี่ยที่เป็น supply QM นะคะ ราคาเนี่ยยังขึ้นไม่ถึงนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มม้วนตัวลงมาแล้วนะคะ อยากรู้แล้วหรือยังคะว่าเราจะเทรดยังไงดีนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยกด buy ก็ไม่มารับฉันนะคะ sell เนี่ยก็ไม่มารับฉันสักทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องทองเขาทำอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนมาดูกราฟกันนะคะ เดี๋ยวพิมขอทวนแผนเมื่อวานกันก่อนละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้เนาะเรามีอยู่ 3 กรอบโซนด้วยกันนะคะ โดยเป็นแผน sell เนี่ย2แผนใช่ไหมคะ แผนแรกเนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนที่ drop base drop ตรงนี้นะคะ 1735 ถึง 1740 นะคะ แต่อย่างที่พิมบอกไปว่าโซนนี้นะคะมันไม่มีสัญญาณกลับตัวนะคะ เราเลยไม่ได้ส่งสัญญาณเทรดให้กับทุกคนนะคะ สัญญาณกลับตัวเนี่ยมานะ แต่ว่ามาตอนที่ราคาเนี่ยขึ้นไปแล้วแล้วก็ดึกแล้วก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณให้ทุกคนนั่นเองนะคะ ส่วนอีกแผนหนึ่งนะคะก็จะเป็นแผนนี้นะคะที่เป็น QM นะคะ เป็น QM ใน time frame 4 ชั่วโมงแบบนี้นั่นเอง อันนี้นะปึ๊บนะคะ ย่อมานี่ปึ๊บทำ low ต่ำลงใช่ไหมคะทำ low ต่ำลงอย่างเงี้ยอ่ะเราก็จะได้ QM แบบนี้นะคะ ที่มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมา test แล้วก็ลงต่อแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่คือตามแผนที่เรารอกันเมื่อวานนะคะ แต่ทีนี้ทุกคนเห็นไหมว่าราคาเนี่ยยังขึ้นไม่ถึงเลยนะคะ ขาดไปอีกนิดเดียวนะคะ เมื่อวานเนี่ยราคาขึ้นมาทดสอบถึงที่ 1745.xx นะคะ 1745.xx แล้วก็ตอนนี้ม้วนตัวลงมาแล้วนะคะ ยังขึ้นไม่ถึงโซนที่เรารอนะคะ โซนที่เรารอเนี่ยมันอยู่แถวแถว1748 นะคะ 1750 ถึง 1755 1756 นั่นเลยนะคะ ขาดไปอีกนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ ยังขึ้นไม่ถึงเนาะ ส่วนแผน buy นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้ฟิล์มก็จะมีโซนตรงนี้ให้กับทุกคนนะคะ ที่ 1720 ถึง 1710 นะคะ แต่ตอนที่เรามาอัปเดตกราฟกันนะคะ ราคาเนี่ยมันยังมีพฤติกรรมของการเด้งน้อย ใครจำได้บ้างนะคะ เมื่อวานเนี่ยฟิล์มพาดูใช่ไหมนี่นะราคาเนี่ยลงมาทดสอบที่โซนนะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมของการเด้งน้อยแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งตอนที่อัปเดตกราฟกันเนี่ยราคาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ซึ่งมันกำลังม้วนตัวลงมานะคะ ฟิล์มก็บอกทุกคนว่าโอเค ตรงเนี้ย demand เนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเทรดเนี่ยอาจจะต้องลดเสี่ยงนะคะ หรืออาจจะต้องรอ pattern กับตัวที่มันชัดเจน เข้าใจไหม pattern กลับตัวที่มันชัดเจนก็หมายถึง QM นั่นเองนะคะ เพราะทุกคนอย่าลืมนะว่าเมื่อวานเนี่ยหน้าเทรด sell เนี่ยได้เปรียบมากกว่านะคะ การที่เราจะ buy เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะฟิล์มบอกทุกคนว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าราคามันไม่สามารถชนะ swing high ก่อนหน้าได้นะ มันมีโอกาสนะคะที่ราคาจะลงมาอีกแถวๆนี้นะคะ ซึ่งแถวๆนี้ก็จะเป็นจุดที่เรารอ buy กันนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาเนี่ยไม่ลงมานะคะ ราคาเนี่ยชนะขึ้นไปค่ะ ราคาชนะ swing high ก่อนหน้าขึ้นไปได้แบบนี้อ่ะเข้าทางเราเลยจำได้ใช่ไหมว่าเราจะต้องมารอที่ pattern QM นะคะแล้ว buy ขึ้นไปนะคะในจังหวะนี้ซึ่งเราก็กาง Fibo นะคะเราก็กาง Fibo หาโซนนะคะว่าเฮ้ย QM เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะก็เป็นที่มาของสัญญาณเทรดที่ฟิล์มส่งให้ทุกคนนั่นแหละนะคะให้ทุกคนเนี่ย buy นะคะที่ 1724 นะคะจุด XX นะคะจนถึง 1722อ่ะรู้สึกว่าฟิล์มจะให้ไปราคาเดียวที่ 1724 นะคะเพราะว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะคะก็ให้ไปราคาเดียวที่ 1724 แต่เห็นไหมคะว่าราคาเนี่ยย่อไม่ถึงราคาย่อลงมาถึงแค่อะไรเอ่ย 1725 นะคะโอ้ยชิวเฉียดมากเลยไม่แน่ใจว่ามีใครได้กดมาไหมคะราคาห่างกับจุดที่รอเข้าอยู่เนี่ยประมาณ100นิดๆนะคะ100กว่าจุดนะคะก็ถ้ากดเข้ามานะคะก็เห็นไหมว่าราคาเนี่ยขึ้นต่อสวยๆเลยนะคะขึ้นต่อสวยๆเลยก็ถ้าใครกดมาก็ยินดีกับกำไรของทุกคนด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรอตามแผนตรงนี้เนี่ยตั้งออเดอร์ไว้มันไม่มาเกี่ยวออเดอร์นะคะก็เหงาๆกันไปนะคะเหงาๆกันไปนั่นเองนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็รอแผนใหม่นะคะทีนี้เนี่ยราคาเนี่ย ขึ้นมาค่ะราคาขึ้นมาถึงโซนนี้ซึ่งเป็นโซนแรกที่เรามองว่ามีโอกาสที่เราจะได้เทรด sell ใช่ไหมแต่ฟิล์มบอกทุกคนแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาเนี่ยเช็คสัญญาณกลับตัวก่อนนะซึ่งสัญญาณกลับตัวเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะฟิล์มเคยสอนทุกคนไปหลายรอบแล้วอันแรกเลยคือแท่งเทียนกลับตัวซึ่งแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยถ้าจะให้ดีนะต้องใช้ใน time frame 1 ชั่วโมงโอเคไหมคะกับอีกอย่างหนึ่งคือสัญญาณ Classic Divergence อ่ะพอราคาเข้าโซนเนี่ยทุกคนลองดูมันไม่มีสัญญาณกลับตัวอะไรเลยนะคะแท่งเทียนกลับตัวก็ไม่มีเพราะว่าเป็นแท่งเขียวเขียวเขียวต่อกันขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะรวมถึง Classic Divergence เนี่ยก็ไม่มีด้วยนะคะราคาเนี่ยทะลุโซนไปได้อะเราก็ลบโซนนี้ออกก่อนทะลุโซน supply นี้ได้นะคะราคาเนี่ยไปไหนต่อแน่นอนเราก็ไปรอโซนบนใช่ไหมที่เราวางแผนกันไว้นะคะแต่ทุกคนจะเห็นว่าราคาเนี่ย เริ่มมีสัญญาณกลับตัว ที่แนวต้านนี้ค่ะ แนวต้านนี้นะคะทุกคนเห็นไหมเห็นชัดเลยนะคะว่าเป็นแนวรับแนวต้าน ใครยังไม่เห็นบ้างนี่แถวแถวราคา 1744 1743 นะคะถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวจะวงให้ดูเห็นไหมจุดนี้เป็นจุดที่มีการที่ราคาเนี่ยมาทดสอบเห็นไหมคะจากที่เคยเป็นแนวต้านกลายเป็นแนวรับนะคะนี่เห็นไหมเป็นแนวรับนะคะจังหวะนี้ราคาทะลุลงมาได้แน่นอนตรงนี้ก็เลยกลายเป็นแนวต้านไงคะเมื่อวานเนี่ยราคาทำลาย supply ได้ก็จริงแต่ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือ แนวต้านนี้ได้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านนี้ได้ เพราะฉะนั้นการเทรด buy ใกล้ๆแนวต้านตรงนี้ก็เลยต้องมีความระมัดระวังนั่นเองนะคะ และตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็ drop ตัวลงมาแล้วนะคะ ราคาเนี่ย drop ตัวลงมาแล้ว โอเคไหมคะ ซึ่งขึ้นไปถึงโซนที่เรารอ sell นั่นแหละ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะเทรดยังไงต่ออะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเทรดยังไงต่อ เดี๋ยวพิมขอพาทุกคนนะคะ มาดู time frame day กันก่อน มาดู time frame day กันก่อนนะคะ สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือแน่นอนแหละหน้าเทรด sell เนี่ยตอนนี้ยังไงก็ได้เปรียบ โอเคไหมคะ หน้าเทรด sell ตอนนี้ยังไงก็ได้เปรียบนะคะ เพราะว่า 2 สวิงเนี่ยตีลงนะคะ2สวิงตีลงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ รวมถึงเมื่อวานเนี่ยราคาทำ new low ได้ด้วยใช่ไหมแต่มีจุดให้ระมัดระวังอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยราคามาทดสอบที่ demand นี้ โอเคนะ ราคาลงมาทดสอบที่ demand นี้แล้วมีแรงซื้อ รู้ได้ไงว่ามีแรงซื้ออ่ะสังเกตได้จากการรูดไส้ เห็นไหมคะ มีแรงซื้อนะโซนนี้โอเคไหมมีของนะคะ มีของบางอย่างนะคะรูดไส้ขึ้นไปนะคะ แล้วปิดกลับไปยืนเหนือแนวรับนี้ได้ ซึ่งแนวรับนี้เราตีกันไว้ตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ เป็นแนวรับที่เนี่ยเคยรับราคาอยู่ เห็นไหมคะ จุดนี้นะคะ เคยรับราคาอยู่นี่นะคะ ปิดกลับขึ้นไปยืนได้นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าเทรด sell เนี่ยเราเลยต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนั่นเองทันไหมคะ เราเลยต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ระวังนะ แต่ไม่ต้องระแวง โอเคไหมยังไงหน้าเทรด sell เนี่ยก็มองว่ายังคงได้เปรียบอยู่นะคะ มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ราคาจะลงมาทำ new low มาทดสอบที่ demand นี้อีกครั้งหนึ่งทันไหมคะ มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะอ่ะทดไว้ในใจ ทดไว้ในใจ demand นี้ยังอยู่แต่ถูกทดสอบไปแล้ว1ครั้งนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะ buy หรือไม่เนี่ยเราต้องรอดูกันอีกทีนึงด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะอย่าลืมนะว่าหน้าเทรด buy เนี่ยสวนเทรนแล้วนะคะ จะต้องลดเสี่ยงหรือรอ pattern กลับตัวที่ชัดเจนอย่างที่ฟิล์มบอกนั่นแหละ อ่ะโอเคนะ ทุกคนเห็นแล้วใน time frame day นะคะ เป็นภาพนี้ ทีนี้มาต่อใน time frame 4 ชั่วโมง ทุกคนลองดูนะ เมื่อวานเนี่ยราคาพุ่งขึ้นใช่ไหมคะ ราคาพุ่งขึ้นก็จริง ทำลาย supply ไปได้ก็จริง แต่ยังไม่มีอะไรบ่งบอกนะ ว่าจะกลับเป็นขาขึ้น get ปะ ถ้าจะกลับเป็นขาขึ้นอย่างน้อยๆ ต้องยก low ยก high ขึ้น 2 สวิงตีขึ้นได้ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่เกิดเลย ทันไหมคะ ยังไม่เกิดเลยแล้วมาติดแนวต้านด้วยเนี่ย เห็นไหมมาติดแนวต้านด้วยเนี่ย รวมถึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางเป็นราคานัยยะนะ 1740 เห็นชัดเลยว่าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนเหนือราคานัยยะ 1740 ได้นะคะ ถามว่ามีโอกาสไหมอ่ะที่จะเป็นอย่างนี้ มีโอกาสไหมที่ราคาจะย่อแล้วแบบยกขึ้นมามาใช้ที่ supply นี้ ก็มีนะ ก็มีนะคะ โอเคไหมถ้าราคามันขึ้นมาหา supply นี้อีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูกันว่า QM sell ฝั่งเนี้ยจะยังคงเทรดได้ไหมนะคะถ้ายก low ยก high ขึ้นมาจริงๆนะ QM sell เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะเพราะอะไรเพราะมันยก low ยก high มาไงทันไหมคะทุกคนอ่ะหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยสงสัยว่าเฮ้ยเล่นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเล่นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสรุปอะไรยังไงกันแน่นะคะพี่จะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ไม่ได้วิ่งเป็นเทรนด์เหมือนกันหมดทุก time frame มันก็เลยต้องเกิดเนี่ยแหละพฤติกรรมบางอย่างที่เราต้องเฝ้าระวังนะคะแต่สิ่งสำคัญเลยทุกคนจะต้องรู้ว่าอ๋อถ้ามันเกิดแบบนี้ เราจะ มีวิธีคิดแบบไหนได้บ้างนะคะถ้ามันเกิดอีกแบบนึงล่ะ มันมีโอกาสที่จะไปตามแผนไหนได้บ้างนะคะทุกคนจะต้องฝึกวิเคราะห์แล้วก็ฝึกเขาเรียกว่าอะไรอะมโนกราฟให้ได้นะคะฝึกวางแผนนะว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะไปทาง1 2 3 4แบบนี้ให้ได้นะคะโอเคไหมนะคะมีโอกาสไหมที่จะเป็นแบบนี้มีโอกาสค่ะแล้วเราค่อยมาหาจังหวะเทรด sell กันแถวๆนี้ แต่อย่าลืมนะ sell มาเนี่ยอาจจะได้เก็บกำไรสั้นๆอาจจะได้เก็บกำไรก่อนที่จะถึง swing low ที่มันส่งขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะโอเคนะทีนี้มีโอกาสและที่จะเป็นแบบนี้ก็อีกแบบนึงอย่างที่พิมบอกใน time frame day นะคะมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะที่ราคาเนี่ยจะทำ new low อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อลงมาเช็คนะคะที่ demand นี้อีกครั้งหนึ่งทันไหมคะมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่า demand เนี้ยถูกทดสอบไปแล้วครั้งหนึ่งถ้าลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็หน้าเทรด buy เนี่ย สวนเทรนด้วยไงนะคะยิ่งต้องระมัดระวังเข้าไปใหญ่เลย โอเคไหมคะอันนี้ก็เป็นภาพที่เราเห็นนะคะใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะสรุปใน 4 ชั่วโมงเนี่ยมี 2 โซน supply อยู่นี่นะคะ demand อยู่นี่ demand เป็น demand เดิมนะคะ supply ก็เป็น supply เดิมเมื่อวานนั่นแหละนะคะทีนี้แล้วกลางทางแถวๆนี้ล่ะเราสามารถเทรดอะไรได้บ้างไหมนะคะเราก็ต้องย่อยไปดูใน time frame ที่เล็กลงโอเค พอย่อยมาดูใน time frame ที่เล็กลงค่ะทุกคนเราจะเห็นกรอบเห็นโซนมากขึ้นนะคะกรอบแรกเลยนะคะที่เราเห็นก็คือเป็น demand นี่แหละนะคะที่ราคาเนี่ยดันตัวขึ้นมาเมื่อวานโอเคไหมคะสร้าง rally base rally เอาไว้นะคะแต่ถ้าถามฟิล์มนะว่า demand เนี้ยเป็น demand ที่ แข็งแรงมากๆไหมนะคะก็เป็น demand ที่แข็งแรงนะสังเกตได้จาก imbalance ที่ใหญ่ยาวเนื้อแน่นแต่เพื่อนน้อยเพื่อนคืออะไรคะเพื่อนคืออาจจะต้องมีแนวรับไหมจะต้องมีอย่างอื่นด้วยไหมนะคะที่จะมาช่วย support เนาะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรบ่งบอกเลยไงว่าจะเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะ buy เนี่ยยังไงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอยู่ดีโอเคไหมคะยังไงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอยู่ดีนะคะหรือบางคนอาจจะเห็นจุดนี้ นี่โค้ชฟิล์มเนี่ยจุดเนี้ยมองแบบนี้ได้ไหมว่าราคาเนี่ยเป็น QM ฝั่ง buy มองได้นะทุกคนมองได้นะราคาเนี่ยขึ้นชนะใช่ป่ะขึ้นชนะจุดนี้นะคะก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะที่มันย่อมานี่แล้วจะไม่ทำ new low แล้วขึ้นแบบนี้อย่างที่พาวิเคราะห์ใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า QM zone เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะก็เอา Fibo มากางฟ้าบ พอกางเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ QM zone อ๋อ อยู่ใกล้ๆ อยู่ทับกันเลยแหละ อยู่ทับกันเลยแหละกับไอโซน Rally Base Rally ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น demand เนี้ยก็ถือเป็น demand ที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมองหาจุดในการ buy นะคะ อันเนี้ย mark ไว้ก่อนนะ ราคาอยู่ตั้งแต่ 1730 นะคะ จนถึง 1725 เป็น demand นะคะ ที่มีโอกาสที่ราคาจะเด้งได้นั่นเอง ซึ่ง ยังไม่ confirm นะคะ เราจะต้องรอให้ราคาลงมาก่อนแล้วเช็คสัญญาณกลับตัวก่อนนะทุกคน ถ้าลงมาแบบพรวดพรวดพรวดไม่มีสัญญาณกลับตัวเนี่ยเราก็ไม่ buy นะ อย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะลงไปหา demand ล่างอีกทีนึงด้วยเหมือนกันนะคะ ทันเนาะ ส่วนแผน sell ตอนนี้มีไหมนะคะ แผน sell เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะ sell เนี่ยต้อง sell ตั้งแต่ข้างบนแหละนะคะ ตั้งแต่ 1740 เนี่ย ตอนนี้ราคามัน drop ตัวลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการสร้าง supply อะไรที่แข็งแรงนะคะ มีอย่างเดียวคือแนวต้านเนี่ยแหละ 1740 ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้เห็นเป็น supply ที่แบบ เฮ้ย drop base drop ที่มี imbalance แข็งแรงอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแผน sell เนี่ยฟิล์มมองว่า ถ้าจะ sell ที่ 1740 เนี่ย แล้ววาง SL เหนือ swing high ก่อนหน้าเนี่ย swing high เนี่ยนะคะ ก็ทำได้แต่ก็ต้องลดเสี่ยงเหมือนกันเพราะมันกลางทางนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีpattern อะไรที่ชัดเจนนอกเหนือจากแนวต้านเลยนะคะ ถ้าจะ sell จริงๆเนี่ยไปรอ sell ด้านบนเนี่ยน่าจะน่าสนใจมากกว่า โอเคนะ อ่ะ เคลียร์ไหมคะทุกคนสำหรับแผนวันนี้นะคะ ทวนอีกทีหนึ่งแผนใหญ่ของเรานะคะ supply เนี่ยอยู่ด้านบนนะคะ แต่อย่าลืมต้องดูด้วยว่าตอนที่ราคาขึ้นมาขึ้นมาด้วย pattern อะไรหรือเปล่า สร้าง demand มาไหมหรือยก high ยก low มาไหมถ้ายก high ยก low มาก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน โอเคนะคะ demand ด้านล่างนี้นะคะ 1720 ถึง 1710 นะคะ ก็เป็น demand ที่เฮ้ยเมื่อวานเนี่ยเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีของนะคะ แต่ถ้ามันกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องคำนึงด้วยว่าเฮ้ยราคาเนี่ยถูก test ไปแล้วนะ1ครั้งแล้วลงมาอีกรอบนึงเนี่ยมีสัญญาณกลับตัวไหมถ้ามีสัญญาณกลับตัว buy ได้โอเคนะคะ กับกลางทางเนี่ยแผน sell เนี่ยยังไม่มีนะคะ มีอย่างเดียวคือแนวต้าน 1740 นะคะ กับแผน buy เนี่ยก็เป็น demand นะคะที่เป็น QM ใน time frame 1 ชั่วโมง แต่อย่าลืมนะว่าเป็น QM ใน time frame ที่เล็กกว่า trend trend เนี่ยเป็นขาลง 4 ชั่วโมงเป็นขาลงนะคะ เพราะฉะนั้น QM buy จุดเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ โอเค ต้องรอให้ราคาลงมาแล้วก็เช็คสัญญาณกลับตัวก่อนนั่นเองนะคะทุกคน โอเคค่ะ แผนวันนี้นะคะ ทุกคนน่าจะ get นะคะ ถ้าเกิดว่าใคร get นะคะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าเข้าใจค่ะนะคะ หรืออยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ เวลาที่ฟิล์มมาวิเคราะห์ให้ฟังแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทั้งใน YouTube และก็ TikTok นะคะ ได้แผนเทรดกันไปแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะพิมขอประชาสัมพันธ์งานเทรดสดของเรานิดนึงนะคะ วันที่ 20 กันยายนนะทุกคน เราจะมาเทรดสดไปพร้อมๆกันนะคะ ที่โรงแรม Novotel Future Park รังสิตนะคะ ใครเคยไปเทรดสดครั้งที่ 1 แล้วนะคะ ก็จะพอทราบว่าเฮ้ยบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงนะคะ โดยธีมนะคะเราจะเน้นไปที่ธีมกองทุนนะคะสำหรับใครที่ต้องการทราบเนาะว่าเฮ้ยใช้เทคนิคอะไรดีในการเทรดกองทุนนะคะ บริหารพอร์ตกองทุนยังไงให้สอบผ่านอะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงใครที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยว่าเฮ้ยกองทุนคืออะไร มีแบบนี้ด้วยหรอนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ ภายในงานเนาะรวมถึงนะคะ หัวใจหลักของเราก็คือเทรดสดถูกต้องไหมเราก็จะมีการนะคะแบ่งปันความรู้นะคะ แล้วก็มีการพาทุกคนวิเคราะห์กราฟนะคะ หาจุดเข้าเทรดเนาะโดยเราเนี่ยจะวิเคราะห์นะคะ หลายผลิตภัณฑ์มากเลยเป็น 10อะนะคะ ทุกคนตั้งแต่ทองน้ำมันนะคะ ดัชนีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น DE 30นะคะ US 100 US 30 อะไรเงี้ยใครชอบเทรด DE ใครชอบเทรดดัชนี ใครชอบเทรดแบบสายซิ่งอ่ะต้อง DE ต้องดัชนีเลยนะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีจังหวะนะคะที่กราฟเข้าโซนพอดีนะคะ เข้าเทคนิคพอดี เราก็จะพาทุกคนกดเทรดไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ เงื่อนไขในการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยสามารถทักสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีโปรอยู่นะ รีบๆด้วยนะคะ เพราะว่าเรารับจำกัดนะคะ ทุกคนเนื่องจากเราเจอกันสดๆเนาะแล้วก็โรงแรมเนี่ยพื้นที่มันก็จำกัดนั่นเองนะคะ ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะคะ ใครสนใจก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ งานเนี่ยนะคะจัดตั้งแต่บ่ายนะคะ เที่ยงอะตั้งแต่เที่ยงอะจนไปถึง4ทุ่มเลยนะคะ อยู่ด้วยกันแบบ 1 วันเต็มๆนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟิล์มก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย